ทุกอย่างมันไวมากทุกคนภายใน 30 วิผมดูปุ๊บก็เลยก็เอานี้เลยแบบไอ้เหี้ยพี่เล็กก้าเขาเดินมั่วไอ้ก้ามาหาน้องหน่อยปะ take care น้องหน่อย take care น้องหน่อยอุ้ย เฮ้ยอย่าเย็ดกันตรงนี้นะน้องยังเย็ดไม่ได้ นี่สวยๆนะคู่กับคาเทียสิคะ <laughs> โอ้ รักนะคะอยู่เขาไปนานๆนะ
ตลอดไปเลย
นี่แบบทองคำขาวเลยนะรู้สึกเป็นทองคำขาวแล้วเป็นเพชรแท้เลย
ใช่ Thank you.
ลอง <laughs> โอ้ สวัสดีครับทุกคนผมทีเชิ้ตนะครับก็ทุกคนตอนนี้สิวผมก็ได้เริ่มหายแล้วจากคลิปที่ผมรีวิวรถคันนี้ใช่ไหมรีวิวแบบไม่ได้รีวิวเขาเรียก preview อ่ะแต่ว่าเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมจะหาโอกาสมารีวิวคันนี้นะเพราะว่าผมได้ขับมาประมาณ2 วันผมว่าน่าจะ2 วัน 3 วันช่างแม่งเลยนะครับเรามาเข้าประเด็นก่อนดีกว่าก็คือคลิปนี้ด้วยทุกคนคือคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดอุ๋งอิงครับทุกคนก็ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมคิดจะแบบทำอะไรที่จริงจังแล้วโอเวอร์ขนาดเนี้ยเพราะว่ารอบนี้คือเราได้ทำการจองเค้กจองดอกไม้แล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อของขวัญที่ไอคอนสยามก็ตอนนี้คิดอยู่เว้ยว่าจะซื้ออะไรให้คือตอนแรกผมมองเป็น iMac โตสีส้มครับตัวเนี้ย แล้วมันคือมันซื้อไม่ได้ทุกคนมันต้องจองแล้วได้อีกทีเดือนตุลาแล้วผมไม่รู้ไงว่ามันจะได้นานขนาดนั้นไม่งั้นป่านนี้ผมจองไปซื้อไปก่อนแล้วก็เลยแบบโหเซ็งเลยกูสาซื้อ iMac แบบสีส้มให้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เราจะเปลี่ยนไปเป็นที่ไอคอนสยามเราน่าจะซื้อสร้อยคอของ Hermes เองนะครับก็โอเคแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดผมซื้อให้ขนาดมันจะดูธรรมดาไปผมว่าน่าจะซื้อของขวัญหลอกคือให้มันก่อนเงี้ยแล้วค่อยให้สร้อยคอพร้อมกับเค้กและดอกไม้ทุกคนเพราะตอนนี้ผมได้ทำการจองเค้กและดอกไม้ไว้แล้วซึ่งเค้กอะผมสั่งที่นี่แบบดูแล้วน่าจะสวยมากเลยแต่ว่าทุกคนก็รอดูพร้อมกันครับอันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูก่อนว่าผมที่ผมจะเอามาหน้าตาประมาณไหนนะครับก็นี่คือเค้กนะครับแล้วชื่อร้านที่ผมสั่งนะเผื่อทุกคนอยากตามกันไปก็เขาคือร้าน The Catering Table <laughs> The Catering Table นะครับก็มันคือเขาคือ IG นี่นะลองแบบไปตามดูแบบดูได้ว่าแบบอยากได้อันไหนอะไรเงี้ยผมว่ามันดูสวยแล้วแบบราคาดีมากเงินเหลือเยอะเยอะเลย <laughs> อย่างหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกเค้กแล้วก็ดอกไม้ซึ่งดอกไม้ผมก็จะสั่งที่ร้านนี้นะเขาชื่อร้าน Sweet Pea Tram นะครับคือร้านนี้โหจัดดอกไม้ที่แบบ คือผมว่ามันสวยอ่ะก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการโทรไปหาทางโรงแรมก่อนแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีร้านเนี่ยเอาของไปให้นะไปฝากไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวประมาณ 5 ทุ่มครึ่งกว่าๆแล้วเดี๋ยวผมจะไปเอาแต่เดี๋ยวต้องโทรคือตอนนี้ผมต้องใช้มือถือเครื่องนี้โทรอยากถ่ายคลิปตอนโทรมาแต่ถ่ายไม่ได้เนี่ยไอ้ที่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะไม่รู้ใครเคยดูหรือเปล่านะคือผมได้บอกว่ากล้องผมมันเมมพังใช่ไหมก็เลยไม่ได้ใช้เลยแล้วพอรอบนี้เว้ยผมก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวชาร์จแบตเราไปซื้อเมมใหม่ใช่ไหมทุกคนที่ชาร์จแบตกล้องหายแบบโอ้โห โหเราแบตไม่มีที่จะถ่ายตอนเนี้ยที่จะถ่ายเนี่ยก็เลยใช้มือถือก็เลยแบบโอ้ยก็เดี๋ยวผมคงต้องใช้มือถือถ่ายแล้วคงต้องทำให้มันดีที่สุดทุกคนในการถ่ายโอเคประมาณนี้เลยตอนนี้คือผมมาบอกอิงว่าผมอาจจะไปหาแม่พาแม่ไปซื้อทองใช่ไหมที่แล้วก็เดี๋ยวอาจจะพาไปเดินห้างเดินไอคอนเพราะเผื่อมันโทรมาผมต้องพูดอย่างเงี้ยใช่ไหมบอกแต่จริงๆว่ามันน่าจะรู้ไงก็เลยผมนึกบอกว่าผมอาจจะมี item หลอกมันก่อนให้มันตายใจนะครับก็ยังไงก็อยากจะบอกว่าผมรักแฟนมากนะครับรักอุ๋งอิงมากนะก็อยู่ด้วยกันไปนานๆเอ้ยตอนนี้กล้าพูดเพราะอยู่คนเดียวแต่พออยู่หน้ามันคงไม่กล้าพูดหรอกโอเคตามนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับแม่ดีกว่าเพราะเราโทรหาแม่แล้วครับทุกคนตอนนี้ผมขอมาอัปเดตกันนะตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับก็ทุกคนตอนนี้ผมได้โทรไปหาทางโรงแรมแล้วก็ตอนนี้โรงแรมรับทราบแล้วแล้วก็ได้คือได้ทุกอย่างแล้วเราคือเดี๋ยวเราแค่บอกทางคนที่ทำเค้กกับดอกไม้ว่าให้เขาไปส่งที่โรงแรมแล้วบอกชื่อของแบบคนที่จองไว้ได้เลยก็โอเคเริ่มง่ายไปทีละ step แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราไปรับแม่ต้องเดือดร้อนแม่อีกแล้วรอบเนี้ย <laughs> ไปรับแม่แล้วก็พาแม่ไปไอคอนคิดว่ากูไปไอคอนนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อสร้อยคออะไรพวกนี้แล้วเดี๋ยวขออย่างนี้เดี๋ยวเราดูก่อนครับว่าเราจะซื้ออะไรคนซื้อสร้อย Hermès แหละมั้งนะน่าจะใช่อ่ะคงไม่คิดแล้วไม่ออกแล้วอ่ะคือพอตอนแรกบอกไอ้แบบแม่งไม่ได้แล้วแบบไอ้เหี้ยทางแม่งตันโอ้ยสิวขึ้นด้วย โอเคครับแล้วเราเจอกันเดี๋ยวเราไปรับแม่ก่อน ทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ไอคอนแล้วนี่มารับแม่แล้วเดือดร้อนแม่มา เมื่อ <laughs> กี้อีกโทรมาก็บอกอีกว่าเนี่ยกำลังพาแม่ไปซื้อทองแต่พามาหาอะไรกินก่อนรบกวนแม่มาแล้วเดี๋ยวพาแม่มากินข้าวแล้วก็เดี๋ยวให้แม่เลี้ยงข้าว <laughs> โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันนะครับเดี๋ยวผมขอไปหาลิงก่อนบ่อยคิดงงเลยพูดไม่รู้เรื่องแล้วโอเคบ๊ายบาย เจอกัน ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านกับข้าวกับปลา <laughs> แล้วกินเสร็จแล้วค่อยพาแม่ไปเดินซื้อของรบกวนแม่เดินหน่อยนะเลี้ยงด้วยแล้วก็เลี้ยงด้วย
ครับ ได้เลย ชิว
<laughs> เดี๋ยวชิว <laughs> นี่ตอนนี้อยู่นี่แม่นางพาแม่มากินไปกินดีกว่าแม่น่าจะลมเสียแล้วหิวดูแก้มปิ่มไป
ๆหิวข้าวมาก
โอ <laughs> เคเดี๋ยวกินก่อนครับ
ฉันถ่ายรูปให้แม่หน่อยดิ
จะถ่ายรูปเหรอ นี่นะครับสรุปเราไม่ได้เอา Hermès นะเราเอา Cartier เลยคือให้มัน เดี๋ยวเราตรวจสอบของก่อนแล้วก็ ไปหาของหลอกสวยไหมเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะทุกคนครับเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการซื้อของ Cartier ไปได้เรียบร้อยตอนแรกก็เดินผ่าน Cartier อีกมันเคยบ่นไหนเทียวอย่าได้แล้วแบบไอ้เหี้ยเอาไงดีวะแล้วแบบอ่ะกูเข้าเลยแล้วก็แบบพี่ขอดูนู่นนี่นะก็ดูก็ ทุกอย่างมาไวมากทุกคนภายใน30 วิผมดูปุ๊บแล้วก็เอานี้เลยแบบไอ้เหี้ยเงินมันหายไปไวมากถ้ามันไม่ดีใจนี่คุณจะแบบร้องไห้เลยกูบอกเลยรอบนี้มันแพงมากคือเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในต่อเพราะแบบมันถ่ายวิดีโอไม่ได้ไงถ่ายกันนี้ผมก็ถ่ายได้เล็กๆน้อยๆถ่ายแบบเปิดขนาดนั้นไม่ได้ ทุกคนครับนี่คือได้แล้วอยู่หน้าร้านนะเมื่อกี้ผมลืมถ่ายกำลังแบบเขาให้เซ็นนู่นเซ็นนี่ใช่ไหมแล้วก็ลืมไปเลยนี่เดี๋ยวเอาออกไว้ดู มันเป็นอย่างนี้เว้ยอีกฝั่งนึงก็จะเป็นอย่างนั้นอะที่เขาห่อให้นะแป๊บ ดูดิเป็นปั๊มเอ้ยสวยนะเว้ยเฮ้ยสวยว่ะเอาเรื่องนะเนี่ยเอ้ยเอาว่ะโอเคเดี๋ยวเราใส่ไว้เดิมก่อนส่วนอันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะครับเดี๋ยวมันคงถ่ายเนี่ยเป็นการ์ดที่แบบอวยพรเดี๋ยวเราคนเขียนจะคิดก่อนว่าจะเขียนว่าอะไรวะเอ้ยแล้วลายมือผมก็ไม่ค่อยสวยด้วยหรือไม่ต้องเขียนดีวะแล้วเราค่อยบอกเปล่าๆก็ได้ส่วนนี้ก็เป็นใบเสร็จอยู่ในนี้นี่เห็นปะเขียนคาเทียนิดนะไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้แหละไม่มีอะไรหรอกแล้วก็อะไรอีกวะอันนี้คืออะไรไม่รู้ว่าน่าจะเป็นมุกหรืออะไรมั้งสักอย่างก็ประมาณนี้ แล้วเราเดี๋ยวผมขอคิดก่อนตอนนี้เมื่อกี้อยู่ข้างในผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะซื้ออะไรให้เป็นของหลอกดีโอเคผมขอคิดก่อนนะตอนเนี้ย เรียบร้อยครับทุกคนสุดท้ายผมก็ซื้อเป็น accessory Hermès ครับเป็นสร้อยคอเหมือนกันนะอันนี้สามารถใส่ได้ทุกวันใช่ปะส่วนอันนี้เผื่อจะแบบใส่ไปงานนู่นงานนี่ นี้ดีกว่านี่จริงๆอะผมอยากให้ทุกคนดูนะแต่ว่ามันเขาผูกไว้ให้ผมกลัวผมผูกกลับไปเหมือนเดิมเอาไปว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเป็นอย่างนี้นะคือ แสงผมอาจจะถ่ายแสงเยอะไว้หน่อย สวัสดีครับทุกคนผมทีเชิ้ตเองครับส่วนนี้
ปิงค่ะ
วันนี้คือวันอะไรนะ
วันเกิดเขา
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่
โรงแรม The Athenee Hotel ค่ะ
เทล นี่นะครับนู่นเดี๋ยวเราตอนนี้เราเอาของไปให้ที่ล็อบบี้แล้วแหละแล้วเดี๋ยวเขาบอกให้เราเอารถไปจอดที่ใต้ดินใช่ไหม
วันนี้เราพาใครมาด้วย
พาใครมาด้วยนั่นก็คือมากินส่วนนู่นโดนดุขวดมีนิดนึง เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายดูดิ <laughs> กลัวแล้วกลัวแล้วไปเดี๋ยวเอาของไปเก็บเราไปเก็บก่อนนะตอนนี้เดี๋ยวเราไปเก็บก่อนนะครับผมแล้วเราก็เดี๋ยวไปเข้าไปเช็คอินนะโอเคเดี๋ยวเราก็คุยกันต่อ ไป เรียนโรงแรม โอ้ นี่นะครับอุ้มลืมมาใส่จุงมาต้องอุ้มเป็นหมาเลย ลูกตัวน้อย <laughs> นี่แล้วดูเราดิโอ้หนัก หนักไหมเธอ
ไม่หนัก
แล้วดูเขาดิโห กี่โลเนี่ย5-6 โลแล้วมั้งเนี่ยนะ ลดหนักหน่อยก็ได้นะ อ้วนมากเลยรู้เปล่าเราอะอ้วนมากเลย <laughs> มองหมีมองหมีมีไปแล้วโอ้โห ตอนนี้พี่เขาช่วยอุ้ม <laughs> น่ารักเลย
น่ารักมากหนูนิสัยดีมากเลย
ไม่ดื้อ
คนนี้ดื้อมากแต่กลัวยังไม่เคยออกมาอันนี้พี่บอกว่าชั้น4มีที่ลานของหมาด้วยใช่ไหมครับ
เบกกิน
ไปกินเดี๋ยวไปวิ่งที่ชั้น4นะ
อ่า
ไปก้าวิ่งให้เต็มที่ไปเลยอันนี้ไม่ได้ออกมานานมากเลยอ้วนตุ๊บเลย <laughs> ส่วนอันนี้ก็ไม่เคยออกไปเที่ยวเพราะว่าเพิ่งเกิดได้ไม่กี่เดือน
ไม่กี่เดือนเอง
อ๋อเหรอครับ
ก็เลยออกไปเที่ยวไม่ได้
น้องน่าจะประมาณ3 เดือน4 เดือน
3 เดือนนะ
เล็กมาก
นี่ออกมาเที่ยวครั้งแรกกลัว
เขาไม่เคยออกมาข้างนอก
มารยาทมารยาทดีมากเลยอ่ะ
มีพนักงานที่ดีนี่ดีนะเบาตัวเบาเลย <laughs> ดูดิลุมกันอยู่ตรงนู้น <laughs> ทั้งคู่เลย ไปแล้วอีกคนหนึ่ง <laughs> เป็นดาวเด่นดาวเด่น มีคนช่วยดูแลดีจัง นี่พี่เขาเอาเลขห้องมาให้พอดีกับนี่เลย
เลขวันเกิดเลย
เลขวันเกิดเลย2509
โอเคขอบคุณนะคะ
นี่คือความตั้งใจของเรา
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
จะได้เป็นโชคดีนะคะ
ค่ะ
ไปเราขึ้นที่พักกันดีกว่า
ว้าวที่ห้องของใคร ที่ห้องของใครได้วิ่งจุดแต่ต้องใส่แพมเพิร์สกันนะถึงจะวิ่งจุดได้
ครับผมห้อง
ว้าว thank you
นี่ต้องใส่เป็นเพื่อนก่อนเลยเดี๋ยวชีโอ้โหอันนี้คือเตรียมมาให้เลยเหรอครับ
ค่ะ
โอ้ยใครนี่ใครมานี่สามารถไม่ต้องเอาอะไรมาเลยผมก็เตรียมมาเยอะเลยนะเนี่ยถาดอาหารนี่คือห้อง
อันนี้วัน
โอ้เพิ่งเห็นนะฝั่งนี้ <laughs> Happy birthday เฮ้ยเหมือนมีอันเล็กอันใหญ่ด้วยอ๋อเธอบอกใช่ตัวเล็กตัว
ใช่บอก ไปไหนตามพี่เขาทำไม
ตามมาอยู่นี่มาดิ โอ้ย ดีดีเลย
มาไปแล้วตามพี่ไปทำไม เธอหลบเขาจะถ่าย story
เอเป็นไงดีมั้ยบริการดีด้วยนะ อันนี้ที่ไหนนะเธอ
The Athenea Hotel ค่ะไม่รู้เดี๋ยวขอถ่าย
เดี๋ยวทำ
story
ใส่ story ก่อนเป็นผู้หญิง
เธอลองทัก
นี่ อันนี้คือวิวนะครับผม โอ้นี่คือกรุงเทพของจริงคือตึกตึกตึกแล้วก็ตึกเป็นไงลูกโป่งชอบไหม
ชอบค่ะ
<laughs> โรงแรมนี้ทำดีจัง ไปฉี่ไปอย่าฉี่ตรงนี้นะเข้าใจไหมดีเบอร์กินน่ารักมากเบอร์กินเอาอย่าฉี่ผมนะลูกเอาว่า ตรงนั้นที่เองเคยฉี่ตรงนั้นนะ ไอ้กินเนี่ยกลัวมากเลยไอ้ก้าฉี่ไปแล้วแต่กินเนี่ยฮะฉี่ให้เป็นนะ ตรงนี้นะลูก เป็นไงห้องน้ำสวยไหมกิน
อ้าวเธอนี่เพิ่งเห็นเค้ก
ไหนเพิ่งเห็นเหรอ ทางโรงแรมจัดให้ไงตอนนี้ก็เที่ยงนะครับผมจะมีมาบอกเอ้ยมีคนทำความดีเอ้ยกินมีคนทำความดีกามนี้ลงมานี่ลง ใครฉี่ตรงนี้เก่งมากเก่งมากนี่ฉี่แล้วด้วยเอ้ยน้องฉี่แล้วเนี่ยหนูว่าไหร่จะฉี่ฮะของก้าต้องฉี่ใหญ่กว่านี้นี่กินฉี่ไป2 จุดแล้ว เก่งเก่งเดี๋ยวพาไปเดินเล่นไปรอเดินเล่น
มากินข้าวแล้วที่รักี่
น เราลืมบอกนี่นะคะสั่งมาอะไรมา
สั่ง Dining Room นะคะเป็น American Breakfast มาให้คุณเขา ถึงห้องเลยเพราะว่าสั่งมาให้เชิ้ตทานนะคะส่วนอีก
สรุปวันเกิดใคร
ไม่สั่งมาถ่ายรูปแต่ว่าสั่งมาให้เชิ้ต
อ๋อ นี่อันไหนโชว์รูปดิโชว์รูปดิชี้หน่อยชี้จุดหนึ่งชี้นี่เอ้ยเป็นไงสวยไหม นี่หญิงถ่ายรูปเรากินนะครับเราไปชอบนี่ทุกคนเดี๋ยวผมพาผมไม่รู้ให้ดูยังเดี๋ยวจะพาไปวิ่งตรงนี้เขาบอกเนี่ยเห็นไหมทุกคนปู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 นนี่เขาบอกให้หมาวิ่งได้ตรงนั้นชั้น4โอเคเดี๋ยวกินอะไรเสร็จก่อนแล้วมาบ่าย 3บ่าย 4อ่ะเดี๋ยวยายจะมาหาแป๊บหนึ่งนะยายก็ผ่านมาพอดีแถวนี้ เข้าใจไหมเนี่ยไปเฮ้ยแต่ชอบอ่ะที่นี่ทำที่นอนดีมากเลยอ่ะแล้วก็มีฐานอาหารให้ด้วย
A few moments later.
ทุกคนครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะที่ถอดแมสคือไม่มีใครอยู่ใกล้ผมนะ <laughs> เดี๋ยวไปดราม่าอีกประมาณนี้ก็ตอนนี้ผมกำลังพาหมาออกมาเดินเล่นไปไหนวะนู่นเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะนี่ตอนนี้ผมก็พาหมาออกมาเดินเล่นนะ <laughs> อีกมันนอนอยู่บนห้องนะเนี่ยอยู่ข้างบนนี้แหละไม่รู้อยู่ตรงไหนเบอร์กินรอพี่ละก้าอยู่ไหนลูกมานี่มาพี่ละก้าอยู่ไหนนี่ละก้าวิ่งอยู่ละก้าเดินออกมาเล่นบ่อยนี่เบอร์กินเพิ่งออกเคยออกเดินมาเดินเล่นโหเปียกด้วยนะเนี่ย อาบน้ำแน่ <laughs> โดนอาบน้ำแน่ทั้งคู่เลย มานี่เรามาเล่นตรงนี้หรอมา นี่เรามานี่เรามานี่เรามานี่เรา ก็ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมมาที่ออกมาคือหนึ่งคือพาเบอร์กิ้งกับไลก้าออกมาเดินเล่นใช่ไหมที่โซนที่เขาให้ออกมาเดินของโรงแรมนะแล้วสองก็คือเดี๋ยวเราจะโทรหาแม่เพราะเห็นแม่บอกเดี๋ยวอาจจะมาหาแป๊บนึงแวะมาหาอะไรอย่างเงี้ยมา happy birthday อุ๋งอิงที่โรงแรมใช่ปะก็นั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็ประเด็นคือเดี๋ยวให้แม่เอาของมาด้วยเลยทีเดียวดีกว่าและที่สามก็คือเดี๋ยวเราจะไปเตือนทางโรงแรมว่าเดี๋ยวจะมีดอกไม้กับเค้กมาอย่างเงี้ยไม่ต้องโทรไปบอกที่ข้างบนนะเพราะเผื่อแบบมาของมาแล้วเขาโทรขึ้นไปนี่แย่เลยนะโป๊ะเลยนะ <laughs> ต้องแจ้งเขาก่อนประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็พาเบอร์กิ้งกับไลกาเดินเล่นนะครับตกไอ้กิ๊กโอ้โหอย่านั่งอย่านั่งขอร้องขอร้องโอ้โหชุ่มเลยโอ้โหโอ้โหทุกคนดูเท้าโอ้โหอย่าปีนดีนะขอร้อง มาเนี่ยกินมากินกินกินแล้วกิน อ้าวงง วิ่งไล่เป็นไหมเนี่ยวิ่งไล่จับอะเป็นไหม เดินมามือเลอะไหมไม่มีไม่เลอะนะ พี่เล็กก้าเขาเดินมั่วกล้ามาหาน้องหน่อยปะเช็คแค่น้องหน่อย เช็คแค่น้องหน่อยอุ้ย เฮ้ยอย่าเย็ดกันตรงนี้นะน้องยังเย็ดไม่ได้ แม่มาแล้วเอาของมาให้เดี๋ยวไปฝากที่ล็อบบี้ก่อน
อือหือ
มากินไหมจำแม่
เป็นวันนี้เป็นซานตาคลอสคอยแจกของขวัญค่ะ
<laughs> แจกของขวัญใช่ <laughs> นี่มากินโอเลียเลียเกียวคิดถึงฝากแม่บ่อย ไป อันนี้เดี๋ยวฝากไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวอันนี้ไอเนี้ยเที่ยงคืนเดี๋ยวมาเอา แม่ bye bye เนี่ยทั้งสองตัวมาส่ง <laughs> มาส่งยายาใช่ไหมหนักมากทั้งคู่มาส่งมองมองไปแล้วหรอป้า นี่ไปละส่งแม่ก่อน เดี๋ยวแม่ bye bye <laughs> ไป ขึ้นห้องงานก็กิน
A few moments later.
นี่นะครับตอนนี้เรากำลังจะไปดินเนอร์กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่แล้วก็ดูแลน้องด้วยนะเข้าใจไหมก้า กิน ไปแล้วนะ
นี่หันหากันอีก
โอ้ยใส่
โอมไปไหนกัน
จะไปด้วยเหรอโอ้ก้าไปได้ปะเธอออกไปก่อนไปบ๊ายบายบ๊ายบายอยู่ห้องดีๆนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาบ๊ายบาย นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โซนอาหารจีนใช่ไหม ตอนแรกเราจะไปฝรั่งเศสแต่ปิดใช่ไหม เซ็งเลยนี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มเมนู ทุกคนตอนนี้อาหารมาครบแล้วนะ แล้วตอนนี้ผมกำลังจะรีบลงไปเอา Hermès ก่อนทุกคนเพื่อเป็นของหลอกครับว่าเนี่ยคือดินเนอร์ คือตอนแรกคือคุยว่าเป็นอาหารฝรั่งเศสด้วย แล้วอยู่ดีเป็นอาหารจีนก็มันจะอีก mood นึงไปเลยอะ โอเคไม่เป็นไรกูแต่ฝรั่งเศสแล้วก็แบบเฮ้ย Hermès ก็ของฝรั่งเศสมันจะได้แบบให้ดูสวยหรูอะไรอย่างนี้โอเคไม่เป็นไรแต่จีนก็โอเคนะอร่อยมากเมื่อกี้ลองชิมแล้วอร่อยมากเลยตอนนี้เอาของก่อนขออนุญาตเอาของหน่อยครับ นี่นะครับ Hermès เป็นของหลอกนี่ของหลอกนะไอ้น้องเดี๋ยวมันกำลังทำอะไรอยู่วะแอบดูก่อนแอบดูก่อนแอบดูก่อน กำลังถ่ายอาหารอยู่ถ่ายอาหารอยู่ ถ่ายอาหารอยู่ อิง สุขสันต์วันเกิด
ว้าสร้อยคอแน่เลย
ดูก่อนเลย
ใช่ไหม
ดูก่อนไงว่าเป็นอะไรแกะเลยแกะเลยเร็ว
Thank you baby
เร็ว
สร้อยคอ
ตอนแรกอุตส่าห์จะเป็นฝรั่งเศสกินอาหารฝรั่งเศสจะได้ดูสวยหรูจีนดูดิ feel อีก feel นึงเลยเนี่ย
เหมือนกันแหละ
เหมือนกันแหละใช่ไหม
อะไรอ่ะ
เปิดดูดิ เปิดยังไม่เห็น
สร้อยคอคิดว่าเป็นสร้อยคอใช่ไหม
กล่องนี้ก็น่าต้องเป็นสร้อยคอไม่ก็สร้อยมือนั่นแหละคงไม่กระเป๋าหรอก
สร้อยคอจริงด้วย
นี่อันนี้เป็นเขาของสัตว์แท้ๆเลยนะ
เหรอ อุ้ยไม่เคยเห็นอันนี้เลยอ่ะ
ตอนแรกมันสว่างกว่านี้นะถ้าโดนแสงมันก็จะแบบอีกแสงหนึ่งอีก
อ๋อมันจะเป็นอีกสีหนึ่งดูนึกออกอยู่แต่ไม่เคยเห็นคอลเลค
เหมือนตอนที่เขาดูที่ช็อปพอโดนแสงมันจะเป็นสีขาวเลยเขาถ่ายรูปไว้อยู่นะพอแบบที่มืดมันก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งเลยเขาบอกว่าเป็นเขาของไม่ควายก็วัวนะสักอย่างหนึ่ง
ขอบคุณนะจุ๊บ
ชอบไหมคะ
ชอบ
อ๋อออกมาดูออกมาทาบออกมาทาบ
เพราะว่าบ่น ว่าอยากได้สร้อยคอได้สร้อยคอจริงด้วยอยากใส่เลยอ่ะ
<laughs> ค่อยก็ได้ค่อยก็ได้ไปค่อย ก็ใส่ที่ห้องเดี๋ยวก็ถ่ายที่ห้องต่อ
ได้สร้อยคอมาอีกแล้ว
ไหนไหนไหนลองทาบดูก่อนดิแกะออกมาไม่แกะหรอ
อันนี้ก็เป็นที่เชิ้ตซื้อให้นะแต่ว่ามันใส่มา2
มัน
ปีแล้วมันจะขาด
2 ปีอะ
หนูใส่ติดตัวตลอดเพราะอยากของขวัญวันเกิดอยากได้อะไรที่แบบว่าติดตัว
แล้วนี่ชอบไหมอ่ะ
ชอบเขาชอบทุกอย่างที่เธอซื้อให้เขา
เขา มันมีอันนึงเป็นรูปตัวเอสแต่มันเป็นสีชมพูอ่ะมันเป็นสีชมพูแล้วกลัวเธอใส่ไม่ได้เอ้ยไม่ใช่แค่ใส่ไม่ได้ดิมันใส่ได้ไม่ทุกชุดแต่อันเนี้ยคิดว่าแบบมันใส่ได้ยูนิเซ็กอ่ะ
ใส่บนห้องก็ได้ อ๋อ อ๋อ
ใส่ได้ทุกวัน
เก็บบนห้องก็ได้ใส่บนห้องก็ได้
เดี๋ยวก็ใส่บนห้อง เป็นไงคิดถึงไหม ไปหาแป๊บนึง
<laughs>
นี่นะคะ
เรามาใส่ของขวัญกันเถอะ
ไป
เด็กๆโมมีได้ของขวัญแล้ว
<laughs> กรีดกรารกันเลย
เด็กๆเดี๋ยว
ถอดแมสก่อนก็ได้เธออยู่ในห้องนะ
เด็กๆโมมีเจ็บ
นี่นะคะเดี๋ยวคุณอีกจะถอดแล้วก็ใส่ไหมนะชัด
มาโอเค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 
ผมไม่ยอมอุ้มหนูด้วยอุ้มหนูด้วย
โอเคโอเคโอเค มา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 ไม่มามาไม่
โอ้โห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 
มา
พอแล้วพอแล้ว
พอค่ะทุกคนมันไม่เจ็บแล้วมันไม่เจ็บ
พอแล้ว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 มีเจ็บมีเจ็บมีเจ็บ
ว้าว นี่คือสิ่งที่อยากได้ที่สุด
นี่แกะก่อนนะ
เจ็บอะไรก็ไม่ใช่ของหนูเลย ใส่ให้หน่อย
ไหนลองดูซิไฟเหมือนไหมตอนแรกมันเป็นสีขาววะตอนแรกก็เหมือนเขาถ่ายรูปไว้อะ
มันอาจจะเปลี่ยนสีมั้ง
เปลี่ยนสีได้หรอ
ไม่รู้อ่ะ
เขาจำได้ว่ามันเป็นสีแบบเทาโอนมากเลยถ้าโดนแสงอะทุกนี้ก็ต้องลองดูถ้ากระทบแสงไหนลองแกะมาดิอ๋อนี่แหละผมบอกคือ hermes
สลับกล้องสีใส่ให้สิ
นี่ถอนเก่าแล้ว
เดี๋ยวนะเขาขอดูก่อนเขาขอดูก่อน
<laughs> นี่มีเขียนว่า hermes อยู่ตรงนี้เห็นไหม
เธอจะล็อกหัวใจเขาไม่ให้ไปไหนเลยเหรอ
ใช่เขาเป็นความหมายดีๆนี่ไงวะเป็นกุญแจแล้วก็มีดอก
เธอไม่มีกุญแจเราก็ไม่ไปไหนหรอก อุ้ยเป็นไร
ไม่มันเล็กกว่าไอ้ที่ของเก่าไงถูกใช่ถูกแล้ว ลบผมให้หน่อยค่ะ รักลบผมให้หน่อยมือหนึ่งอ่ะ นี่นะ นี่ไงใส่ได้ทุกวันไหม
แต่ถือให้เขาสิ
ไหนเธอส่องกล้องส่องกระจกอย่างนี้ก็ได้จริงๆมัน
มันอันนี้มันจะยาวกว่า
ไม่มันรับนี่ได้มั้ง
อ๋อเธอปรับให้มัน นี่เหรอ
ได้ใช่ปะเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ อ๋อนี่ได้ถึงข้อนี้อีกเนี่ยถ้าเดี๋ยวคอเนี่ยสมมติว่ามันได้ถึงประมาณนี้เห็นไหมเขาจับให้จะได้ไม่ต้องถอดอีก
ได้สวย
อันนี้ใส่ได้ทุกวันเลยแต่มันเป็นสีนี้เขางงมากเลย
มันเป็น สีอะไรก็ได้
เดี๋ยวเขาให้ดูรูปนะเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยนี่ชอบไหม
ค่ะ
โอเค
thank you ขอบคุณค่ะอิจฉาฉันละสิอิจฉาฉันละสิฉันได้ของขวัญอิจฉาฉันละสิ
กินอ่ะกินไปไหนแล้ว
เบอร์กิน มาคุณแม่หน่อยค่ะน้องเบอร์กิน
อ้าว
เบอร์กินออกมามามิเลย
นี่เห็นขาแล้ว นอนใต้เก้าอี้
ไรก้าข่มขืนน้องหรือเปล่าน้องเลยไม่ออกมา
น้องเลยหนีเนี่ย ชอบไหม
ไรก้าทำหรือเปล่าชอบสิ
เมื่อกี้จะสั่งไวน์แล้วมาถ่ายรูปอะไรกันแล้วก็มากินกันใช่ไหมแล้วแบบไวน์ยังไม่มาไงผมก็เลยแค่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวลงไปเอาไวน์ก่อนนะไอ้เหี้ยกำลังคิดอยู่เลยว่าจะหาเรื่องอะไรออกมาดีวะ เกือบหาเรื่องออกมาไม่ได้แล้วโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปเอาของก่อนนี่ก็คือโหถ้ารวมมานี่ตัวเลยนะนี่ใบคาเทียนะครับที่จะต้องเอา โอ้โหอื้อมากเลยอ่ะมันเร็วมากอ่ะ <laughs> เร็วจัดอ่ะสำหรับคนที่มาที่นี่เราที่เกียจรอลิฟต์นานก็ แป๊บเดียวนะครับ Let's go ทุกคนครับนี่ก็คือของที่เราจะเอานะนี่อยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราบอกคุยกับพี่เขาว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปพร้อมพี่เขาเลยแล้วก็เดี๋ยวจุดอะไรทุกอย่างให้เสร็จแล้วเราก็ให้เขารอข้างหน้าแล้วเราก็เนียนเข้าห้องแล้วก็ไปปิดไฟแล้วก็เดินออกมาเปิดประตูแล้วก็พร้อมถ่ายวิดีโอแล้วก็ Happy Birthday อย่างนี้แหละง่ายดี <laughs> ตอนนี้มึงเชื่อหัวใจแล้วเว้ยว่าของอะไรคือของจริงอ่ะ นี่นะเดี๋ยวเราเอาออกมาก่อน วิ่ง สวยงามแกะเลยแล้วกัน ทางร้านนี้แพ็คดีเกิน <laughs> ดีจัดเลย แกะไม่ออก <laughs> โอ้โห ดีนะเนี่ยที่แกะก่อน ไม่งั้นแย่เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตงัดก่อนนะแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยกว่าจะแกะได้ จะบอกพี่อันนี้แพ็คดีมาก <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา ฝากก่อน ปั๊บนี่เรียบร้อยแล้วก็เป็นดอกไม้แล้วก็คาเทียนะครับผมอันนี้คืนครับ ไปเดี๋ยวเราถือของไปให้หมดดีกว่า เจอกันหน้าห้อง ดีเองดีเองดีเองว่ายมายังเลยเพราะว่าเขาตามเลยนะ วายยังไม่ใหม่เหรอ
ทำไมอ่ะ ปิดไฟทำไมอ่ะ
เธอเดินออกมาเร็วเอ๋ง เข้ามาเลยครับ Happy birthday to you เดี๋ยว Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เดี๋ยว
คาเทีย
ขอบคุณนะคะ
ยินดีมากเลยครับ
เดี๋ยวมาดูดอกไม้ก่อนเร็วที่เราถือมา มาจานบนเตียงก่อนก็ได้ครับ ถือดอกไม้ก่อนเร็ว อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ไม่ได้
นี่หันนั้น
มันไม่ทำจริงๆเลยแหละ
มาดิมาดิ ดับแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ยินดีมากครับ
ขอบคุณมากเลยอ่ะ
เดี๋ยววางไว้นี่แล้วกันวายเข้ามาได้จังหวะพอดีเลย
รบกวนขยับ
ได้ครับได้ครับ เหมือนนัดกันไว้เลยนี่ เป็นไรคะ ดีใจไหมคะ
ใจมาก
เกณฑ์ โอ้อยู่กับมีเหรอคะ นี่ รักเร็วแกะให้คนดูดูหน่อยเร็ว นี่มาได้จังหวะพอดีเลยเนี่ยวายมาพร้อมกับอันนี้เลย <laughs> นี่เป็นไงเขาบอกให้ของขวัญให้เลย ถ่ายรูปก่อนไหมถ่ายกันไหมกล่องอ่ะดูดิ นี่อยู่สวยๆนะคู่กับคาเทียสิคะ <laughs> โอ้ รักนะคะอยู่เขาไปนานๆนะ
ตลอดไปเลย
เดี๋ยวแกะก่อนเร็ว
เลยอ่ะ
<laughs> มันดีจะถ่ายรูปก่อนไหมอะตรงตาพวกนั้นอะ
ไม่เป็นไรหรอก
แกะเลยฮะ อุ้ย
น้องอย่ากินลูก
เฮ้ยไม่แอบกินเหรอ
อืม
เรียบแลบแลบแลบเลยเนี่ยแบ่งเลย อ้าวเดี๋ยวค่อยแกะค่อยๆแกะค่อยๆแกะ ยังไงมันก็ต้องแกะอยู่แล้ว อุ้ยกล่องสีแดง
แน็กเลย สร้อยเหรอ
ลองดูสิ อันเนี้ยใส่ได้ทุกวัน อันเนี้ยใส่เฉพาะบางงาน งานสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูจะได้มีอะไรสวยๆใส่สิคะ
อุ้ย
นี่แบบทองคำขาวเลยนะรู้สึกเป็นทองคำขาวแล้วเป็นแพทแท้เลย
ใช่พอรู้ thank you
ลอง <laughs> โอ้เฮ้ยพูดถึงเครื่องสำอางเธอดีนะเนี่ย ไม่เลอะ
ขอบคุณเนาะ
<laughs> แล้วก็ โอ้ย
เขาอยากจะใส่ให้
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าก็ได้ แล้วเธอก็ถ่ายให้เขา อันนี้ของหลอกแต่ของหลอกชอบไหมของหลอก
ชอบ
อันนี้ใส่ได้ทุกวันส่วนอันนี้ก็ใส่เฉพาะแบบเผื่อเป็นงานนู้นงานเนี้ยเธอเข้าใจเขาไหม
สวยจัง
ดูดิเฮ้ย
เธอถือให้เขาหน่อยสิ
จะถ่ายรูปเหรอ นี่ <laughs> มีดอกไม้ด้วย ทั้งดอกไม้ ทั้งเค้กนี่ ครบเลย
I love you
เดี๋ยวพี่ซื้อ ไปเก็บสร้อยวางดอกไม้ก่อนเร็ว โอ้ร้านดอกไม้ร้านนี้ทำสวยมาก สวยมาก ไปเธอเก็บแล้วงั้นเดี๋ยวปิดคลิปก่อนเร็วอย่าพูดมาถ้าไม่มีก็ปิดคลิปให้หน่อย
ไม่มีอะไรจะพูดอยากร้องไห้
<laughs> โอ
ตายอ่ะ
้ รักนะคะรักมากเลย
เธอทำให้เขา มีความสุขทุกครั้งเลยอะ
รักหนูค่ะ
รักที่สุด